ญาญ่าดังหน่อยไปวันเกิดคุณพ่อพี่ณเดชน์เป็นไงบ้างคะ
อ่า คือยังไม่เคยไปค่ะ ใช่ค่ะแล้วปีนี้เป็นเป็นปีแรกค่ะเอ่อก็เพิ่งกลับมาจากจากพม่าก็หานิดนึงไม่มีของขวัญติดตัวไปด้วย แต่ว่าเอ่อพี่ณเดชน์แล้วก็แม่ก็บอกว่ามีทานอาหารกันมา
อันนี้ อันนี้ณเดชน์เป็นคนชวนเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นค่ะ
บรรยากาศวันนั้นเป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศ
ก็ก็ดีนะคะคือคือครอบครัวของพี่ณเดชน์เป็นครอบครัวที่ค่อนข้างเอ่อสีสันอยู่แล้วค่ะ ก็สนุก คือว่าพูดภาษาญี่ปุ่นไม่ได้ ก็เลย อย่างมากก็แบบสบายดีนะคะ Happy birthday แค่นี้
คุณพ่อไม่ค่อยสบายด้วยเราได้ให้กำลังใจท่านยังไงบ้าง
ให้กำลังใจเอ่อครอบครัวค่ะ เพราะว่าคุณพ่อก็จริงๆเขาก็แข็งแรงในระดับหนึ่งค่ะ มีกำลังใจดีด้วย
หลายคนบอกไปในฐานะว่าที่สะใภ้
โอ้ยไม่ไม่ขนาดนั้นค่ะ ไม่ขนาดนั้นค่ะคือ อ่ามันมีความสนิทที่แบบว่าไม่ได้สนิทแค่พี่ณเดชน์แต่ว่าสนิทกับครอบครัวด้วย แล้วคุณพ่อก็เป็นคนที่ตอนนี้เหงาก็เลยขอไปด้วย ใช่ไม่ไม่ขนาดนั้นในคุณพ่อเหรอคะ
ในฐานะอะไรคะ เราเราไปฐานะอะไร
อ๋อหนูบอกว่าในฐานะเอ่อเพื่อนครอบครัวคนหนึ่ง
อ่า อย่างนี้ครอบครัวไปเจอกันบ่อยไหมคะ
อืมก็บ่อยค่ะ บ่อยบ่อยในระดับหนึ่ง <laughs> ค่ะก็ก็ถ้าถ้าว่างจริงๆก็จะมาเจอกันค่ะใช่
ก็มีทานข้าวอะไร
คุณพ่อหนูเหรอคะอ๋อ
เลย
คุณพ่อพี่ณเดชน์ก็ คุณพ่อพี่ณเดชน์จะจะงงนิดนึงค่ะที่เจอคุณพ่อหนู เพราะว่าคุณพ่อหนูตัวใหญ่ใช่ไหมคะแล้วก็เขาก็จะแบบโอ้โหโซโซอะไรอย่างเงี้ยค่ะคนญี่ปุ่น แล้วก็ไม่ได้คุยกัน
ตอนนี้เรียกว่าสองครอบครัวแนบแน่นสนิทกัน
ก็จริงๆเราก็สนิทกันมาในระดับหนึ่งอยู่แล้วค่ะ ตั้งแต่ตอนที่เริ่มทำงานด้วยกันมากขึ้น แต่ว่าตอนนี้ไปถ่ายละครเรื่องเดียวทั้งคู่ก็เลยมีเวลาเจอกัน
อืมแต่ยาล่าสุดเหมือนได้ลงในนิตยสารเที่ยวด้วย
ค่ะเที่ยว
เป็นไงบ้างครับ
กับเอ่อกับพี่ๆหลายคน
ค่ะ
ก็แนะนำเลยก็ก็ดีใจค่ะดีใจตอนที่เขาเอ่อทาบทามมาบอกก็อยากถ่ายไหมก็หนูก็โอ้โหเอาสิคะพี่ก็ดีค่ะ
ส่วนตัวได้เห็นรูปบาเลียง
แต่ อ่าแอบจำตัวเองไม่ได้เล็กน้อย <laughs> แต่ว่าก็ก็เท่ดีค่ะ
อืมแล้วได้เห็นรูปเราโอเคไหมครับกับรูปภาพที่ออกมา
ก็โอเคนะคะมันมันเป็นอะไรที่แปลกใหม่ ไม่เคยถ่ายอะไรแบบนั้นมาก่อน
อ่า
ก็เอ่อเน้นที่จิวเวลรี่
แต่ที่มองว่าในห้าคนยาย่าดูดอกมากเลย
โอ๊ยไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะมีแต่ พี่ค่ะก็เอ่อแค่ได้ถ่ายก็ดีใจแล้ว
อืม
หนูว่ามันเท่ดีอะ ว่าแต่ว่าแต่ว่ามันแปลกแปลกกว่าปกติเยอะเลยใช่ค่ะ
ไม่ได้ซีเรียสอะไรแค่เนอะ
ไม่ค่ะไม่ค่ะโอเคค่ะ
แอบถามถึงเรื่องกฐินหน่อยไปทำกฐินกับพี่ณเดชน์มาด้วย
ค่ะก็เอ่อเพิ่งไปมาค่ะที่ขอนแก่นวัดจันทรมณีก็คนเยอะวัดจันทรมณีค่ะ
วัดอะไรนะคะ จันทรมณี
ค่ะ
แฟนคลับไปแน่นไหมคะตอนนี้
นั่นค่ะนั่นค่ะคือจริงๆคนขอนแก่น มันก็มากันกับทัวร์เหมือนกันก็
เรียนได้กี่คนอะที่ผ่านมาครับ
ไม่รู้ค่ะไม่รู้จริงๆค่ะแต่ว่าก็ก็เต็มเต็มวัดพื้นที่วัดเหมือนกัน
เป็นคู่ละเอา
ถือว่าเป็นงานบุญประจำปีของเรา
อ่าก็ก็กฐินเกือบทุกปีค่ะใช่แต่ว่าอ่าปีนี้เป็นวัดที่หนูไม่เคยไปกฐินมาก่อนค่ะแต่ว่าเป็นวัดที่พี่ณเดชน์ไปบ่อย ก็ได้ได้เอ่อปัจจัยเยอะเหมือนกันค่ะของญาญ่ากับพี่ณเดชน์สองคนได้ล้านแปด ล้านแปด
หลายคนก็ชื่นชมว่าเป็นแบบคู่จิ้นที่แบบสายบุญตลอดเลย
ค่ะก็อ่าจริงๆมันก็เป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ปกติถ้า แม่แก้วไม่ได้ชวนหนูก็คงไม่ได้ไปค่ะ ก็ก็ถือว่าเป็นสะพานบุญที่ดีแล้วก็แฟนคลับไปกันเยอะก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่รวมตัวแฟนคลับที่ค่อนข้างสงบมากแล้วก็เอ่อดีค่ะดี
ล้านแปดถือว่าเยอะเหมือนกันสำหรับแฟนคลับกับเราสองคนที่รวมตัวกัน
เออหนูว่าเยอะ อ่าหนูว่าเยอะมากค่ะเยอะมากค่ะแต่จริงๆเอ่อยอดรวมเยอะกว่านั้นเพราะว่ามีหลาย
งบประมาณส่วนนี้เอาไปทำเอาไปช่วยเหลือในด้านไหนบ้าง
ไปสร้างพิพิธภัณฑ์ปฏิบัติธรรมค่ะก็สำหรับ ไหนใครที่อยากจะมานั่งปฏิบัติธรรมหรือว่ามาเรียนรู้เกี่ยวกับเอิ่มศาสนาพุทธค่ะก็จะไปที่วัดได้
ที่วัดที่เราทำกิจกรรมเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะที่วัดจันทรมณี
โอกาสหน้านะคะจะมีกิจกรรมแบบนี้อีก
จริงๆของหนูมีนะคะของหนูแต่ว่าไม่ได้ไปกับพี่ณเดชน์ค่ะครั้งนี้ไปกับคิมอ่าวันที่สิบสองนี้ <laughs> วันที่ยี่สิบสองนี้จะไปภูทับเบิกใช่ค่ะก็เป็นครั้งแรกที่ทำกฐินกับเพื่อน
เป็นไงฮะไปทอดกฐินเหมือนกันหรือเปล่า
ใช่ค่ะไปทอดกฐินเหมือนกันค่ะแล้วก็วัดนี้สวยมากอยู่บนภูเขา
อ๋อ